สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพบกับอาจารย์โอ้และอาจารย์ท๊อปได้ในรายการ
สำนักอาจารย์โอ้และอาจารย์พยากรณ์ครับในชมรมโหราศาสตร์เอกอุเทพนิมิตพยากรณ์นะ ซึ่งมีท่านอาจารย์โอนะและผมอาจารย์ท๊อปนะครับดูแลรายการทุกรอบ ก็มาแล้วเหมือนเดิมครับนะกดแชร์กดไลค์นะ เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยครับนะ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,999 คน นะ แต่ตอนนี้ทางเราเนี่ยก็ เรียกได้ว่านะมาแล้วนะครับนะ2คนก่อนนะ ก็ตามดูพวกเราจากในช่องได้นะครับนะ YouTube นะ มาครับกดแชร์แล้ว ตามด้วยซีเรน และ ตามด้วยซีเรน
ขอโทษนะ
นะและตามด้วยคำถามครับ
ไม่มั่นใจ
เข้ามากันได้นะครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้น สำหรับรายการของเราในรอบนี้ นะกดแชร์กดไลค์นะ
นั่นแหละค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเราด้วยนะขอรับ ทีมงานเรามีทั้งหมด 9,999 คน
แต่ตอนนี้
เรามากันก่อนครับ2คนครับนะกดแชร์ออกไปให้ด้วยครับ เพียงคนละ 9,999 แชร์นะ แชร์แล้ว ตามด้วยชีเรน นะและตามด้วยคำถามครับ
อืม
เข้ามากันได้ นะ
อืม อื
กดแชร์ออกไป
ค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูก่อนนะคะ แล้วค่อยพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ แชร์ไปเป็นธรรมทานด้วยนะคะ แชร์ไปได้บุญเพราะว่า จะทำให้คนที่เห็นโพสต์หรือว่าเห็นไลฟ์สดเราเนี่ยได้เข้ามาดู คนละหนึ่งคำถามด้วยกันนะคะ ได้ให้โอกาสคนอื่นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อนุโมทนาสาธุกับทุกผู้แชร์ด้วยนะคะ ทุกแชร์ด้วยนะคะ
อืม
แชร์ไปได้บุญนะคะ สาธุนะ ก็ ดูรายการสดเท่านั้นนะคะ ดูในรายการสดเท่านั้นถามได้นะคะ ถ้ามีคำว่าสดสีแดงขึ้นหน้าจอ แต่ว่าถ้าไม่มีคำว่าสดสีแดงแสดงว่า
ออกไปแล้ว
รายการจบไปแล้วจะเป็นเทปย้อนหลังนะคะ ใคร <coughs> ที่เข้ามาแล้วนะคะ อยากจะถามคำถาม กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
กดแชร์ออกไปนะครับนะคนละ 9,999 แชร์
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์แชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ มาถึงยุคที่ หมอดูต้องกดไลค์ให้ตัวเอง กดห่วงใยให้
คือแปลกว่าลูกตาก็คือมีเข้ามานะแต่ก็ไม่มีคน ถามแปลกเหมือนกันนะเนี่ย
เขาอยากดูเราคุยค่ะ
นะเอาละเดี๋ย
เขาไม่ได้อยากถามดวงค่ะ
วสวดมนต์ก่อนแล้วกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะโอมพระพรหมาปฏิภาหายะทุติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะตาติยัมปิพระพรหมาปฏิภาหายะอิติสุขโตอะระหังพุทโธนะโมพุทธายะปาทวีคงคาพระพรหมหาเทวาคมามิหังพระมาจิตังปิยังมามานาชาริตินามาพาทานามาอาอุเมกามะ ปิโยเทวมนุสสานังปิโยพระมานมุตตมังปิโยนาคาสปันนานังปีนินทาริยังนามามิหัง
แชร์แล้ววายในอนาคตหนูจะทำตามความฝันสำเร็จไหม
คือเราดูแค่ว่า3วันเนี่ยคุณดีไหมชีวิตคุณทำมันดีไหมมันสบายสบายอย่าไปคิดถึงอนาคตมากคิดถึงปัจจุบันแค่เพียง3วันนี้ก็พอ
เขาบอกว่าปัจจุบันนี้คุณมีความสุขดีแล้วนะคะ
ผมบอกให้อย่างหนึ่งนะชีวิตคนเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยเพราะฉะนั้นคุณยึดปัจจุบันไว้ก่อนอย่าเป็นยึดกับอนาคตหรืออดีตครับมันไม่มีประโยชน์นะมา
ตอนนี้ดีก็พอแล้วนะคะ อนาคตก็จะดีตาม ถ้าเกิดว่าตอนนี้ดี ปัจจุบันดี
อ่ะ
แชร์แล้วค่ะอิ๋วความรักควรไปต่อหรือพอแค่นี้คะ
นะ คือเราดูแค่ว่าดีนะไม่ดีนะปัจจุบันเท่านั้นนะมันยังไงมันก็ไปของมันได้
ได้ค่ะ ก็คือยังดีอยู่ค่ะ ยังเป็นครอบครัวยังเป็นอะไรที่อบอุ่นนะคะ เราไม่รู้ว่าคุณโสดแต่งงานหรือมีแฟนนะแต่ไพ่มันขึ้นมาว่าดี
เราไม่รู้แต่เรารู้ ดีตอบว่าดีแค่นั้นนะพอแล้วนะ อ่ะ
บางทีถามความรักนะคะ ต้อง ระบุด้วยว่าโสดแต่งงานหรือมีแฟนให้เราด้วยนะคะ
เมสตรา
มันจะได้ชัดเจนขึ้นไง
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวได้ที่ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ Facebook โอสิริกรอภิรัตน์ครับเบอร์โทร 061 9922 645 0925929261 ID รายโอสิริ15นะ ID รายโอสิริ15และผมครับ Facebook ครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมเบอร์โทร 0849266658 ID ราย AJTOP16 ครับนะก็ เข้ามากันได้ครับเพียงคนละหนึ่งคำถามเท่านั้นสำหรับในรายการของเราในรอบนี้มาเข้ามากัน ยังไม่มีใครถามอะไร
ใครเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครูและพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะคะ
แชร์แล้ว
กดไลค์กดแชร์และพิมพ์คำว่าแชร์แล้ว
แชร์แล้ว
ชื่อเล่นคำถามค่ะ
ผมบอกให้นะ จิตอะถ้าเราอะไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ไปทำอะไรนะเอาจิตไปสวดมนต์นะมันจะได้อานิสงส์ได้ความคล่องตัวด้านลาภนะอย่างเช่นการสวดมนต์เนี่ยมันเป็นการเจริญสมาธิสัมปชัญญะสติและเป็นการสร้างบารมีชั้นสูงนะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สัมปจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพคาปรยันติพระมาจมหาเทวาพิราพัมภวันตุเมมหาพุญโญมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุ นะโมพุทธายาวิริทิยวิริโคนายังวิริหิงสาวิริทัสสีวิริทัสสาวิริทิยมุทัสสามานีมามพุทธสสวาหุม สมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรเร อ่ะถามเข้ามาได้ครับกดแชร์แล้วตามด้วยชื่อเล่นและตามด้วยคำถามกดแชร์ออกไป
ค่ะ อืม
มาแล้ว นะมา
ใครเข้ามาแล้วอยากจะถามคำถามนะคะ มีกติกาดังนี้ค่ะ 1 กดไลค์กดแชร์เป็นค่าครู 2 พิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ กดไลค์กดแชร์แล้วพิมพ์คำว่าแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามค่ะ
นะเข้ามากันได้ครับถามได้เพียงคนละหนึ่งคำถาม นะมาแล้ว
คุณโอตี้จะแก้ปัญหาคืนนี้กับพรุ่งนี้ผ่านไหมครับ
น่าจะแก้ผ่านนะไปได้อย่างละครึ่งอ่ะ
ไปได้ทีละครึ่ง
ไปได้ทีละครึ่ง
ไม่รู้เรื่องอะไร
ไม่รู้แต่รู้ว่าแก้ได้ระดับหนึ่ง
เออ เพราะว่าไม่ได้บอกมาเรื่องเงินหรือเปล่าก็ไม่รู้
เรื่องอะไรเราก็ไม่รู้
เออ แต่ถ้าเกิด
สมจิชามินาสังสิโมพระมาจมหาเทวาสเพยคาปรยันเตพระมาจมหาเทวาชราภาภวันตุเมมหาพุทโยมหาราโภภวันตุเมมิเตภาวหติพุทธมาอาอุณโมพุทธายเวรทิเยเวรโคนายัมเวรหิงสาเวรทัสสีเวรทัสสาเวรทิยมุทสามานิมามาพุทธสสวาหุมสมติชามิเพ่งเพ่งพาพาหาหาเรือ
กิ๊กคนที่เราชอบเขาชอบเราไหมคะ
เขาไม่รู้เรื่องอะครับ คือคุณ
คนที่เราชอบเนี่ย คุณเคยบอกเขาไหม หรือว่า
ต้องถามว่าเคยคุยกันบ้างหรือเปล่าเนี่ยแหละคือปัญหาสำคัญสุด
ไพ่มันแปลกๆ
ไพ่มันเหมือนกับว่าเขาไม่รู้เรื่อง
เหมือนเขาสองจิตสองใจยังไงไม่รู้อะ
นะ
เหมือนแบบสับสนเนี่ย
ถ้าเป็นผมก็คือว่าคุณยังไม่ได้คุยอะไรกับเขาเลยใช่ไหมฮะ นั่นแหละสำคัญที่สุดคือคุณบอกว่าคนที่เราชอบเขาชอบเราไหมในที่นี้ก็คือว่าถามว่าเคยคุยกันบ้างไหมถ้าคุยกันก็ถึงจะชอบกันแต่ถ้าไม่คุยกันคนก็ไม่ใช่ปลากัดที่จะไปมองตาแล้วท้องจริงไหม ฮะ เพราะว่าคนมันไม่รู้อ่ะ เดจากประสบการณ์อ่ะมีแต่คนมาถามหนูแอบชอบเขาแต่หนูก็ไม่เคยบอกเขาว่าหนูชอบเขา
เขาชอบถามแบบนี้คือคนที่หนูแอบชอบเนี่ยเขาจะชอบหนูไหม
คือเราไปแอบชอบคำว่าแอบชอบกับคำว่าชอบจริงๆมันต่างกัน
แต่ว่าอันเนี้ยอาจารย์เขาอยากรู้เพิ่มเติมว่าคุณเคยคุยกับเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นั่นแหละสำคัญสุด
แชร์แล้วรินค่ะแฟนที่คบอยู่จะได้คบกันจนอยู่ด้วยกันเลยไหมคะดูจนได้อยู่ด้วยกันไหมคะ
มันอยู่ที่ตัวคุณหมดเลยว่าคุณจะอดทนพอไหมไพ่มันขึ้นผู้หญิง
ใช่เพราะว่าอันนี้คือแล้วแต่กระเป๋าเงินด้วยนะเนี่ย
ถ้าคุณบอกว่าคุณคุยแล้วก็เท่ากับคุณรอ
คุยแล้วค่ะคุยแล้วค่ะ
ให้ความรู้สึกมันประสานกันไปเองนะ เพราะว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาก็คือเขากำลังพิจารณาสับสน
สับสน
ว่าจะคบดีหรือไม่คบ
เขายังสองจิตสองใจ เหมือนเขายังลังเลใจ
เวลาคุณถามอะไรคุณถามให้ละเอียดหน่อยละเอียดในที่นี้ก็คือว่าถามว่าเขาอ่ะกับเราอ่ะได้คุยกันแล้วเขารู้สึกยังไงกับเราอันนี้คำถามมันถึงจะถูกต้องไม่ใช่ว่าคนที่เราแอบชอบเขาชอบเราไหมอันนั้นมันหมายถึงว่าคุณยังไม่ได้คุยกับเขาแต่ตั้งคำถามให้มันถูก
คือด้วยความที่อาจารย์ท็อปอะถ้าเป็นอาจารย์ท็อปอะถ้าอาจารย์ท็อปชอบใครอาจารย์ท็อปจะเข้าไปคุย นั่นแหละมันก็เลย
มันคุยเลยอะไรอ่ะที่มันได้มันก็ได้
จะได้รู้ไปเลยไงจะได้รู้ไปเลยใช่ไหม
ติดต่อดูดวงแบบเป็นส่วนตัวกันได้ที่ Facebook โอ สิริกร อภิรัตน์เบอร์โทร 0619922645 0925929261 ID LINE โอสิริ15เวลาก็หมดตามไปแล้วนะครับนะ ผมครับอาจารย์ท๊อป นะเมตตา มหานิยมตามนี้ครับคือเอาเป็นว่า
จริงๆอะเรื่องความรักนะดูคำถามเดียวไม่จุใจหรอก
ไม่เคยจบไม่เคยจบ
มันต้องต่อค่ะมันถ้าเกิดถามไม่อั้นในระยะเวลาที่กำหนดนะดูกับเราแล้วมีค่าครู
ดูดวงส่วนตัวกันดีกว่ามันกว่าเยอะ
ดูถามได้ทุกเรื่องเลยอ่ะเออ
ไปแล้วครับสวัสดีครับ